ชีวิตนักบินหลังกลับจากบินมาทั้งวันแล้วก็อยากทำตัวสบายๆ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ที่อยู่อาศัยก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ต้องสะดวกสบายตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบคนเมือง ที่นี่เลยค่ะ Luxury Condo The Cuvée แยกติวานนท์ที่อยู่อาศัยแห่งเดียวของย่านติวานนท์กับรางวัล Award Design Asia Pacific Property Development ชั้นล่างมี Exclusive Lobby ห้องรับรองสไตล์โรงแรมหรู พร้อมเทคโนโลยี Home Automation สามารถวิดีโอคอลกับแขกได้ ด้วยระบบ Security ที่แน่นหนาทำให้ไม่ต้องกังวลเลย และที่พิเศษสุดๆ ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร บนชั้นสูงสุดของคอนโด มี Sky Lounge Level พร้อมวิวย่านติวานนท์สามารถชวนคนพิเศษมานั่งชิล สังสรรค์ ดื่มด่ำบรรยากาศด้วยกันได้ และยังมี Floating Forest สวนสำหรับพักผ่อนหย่อนใจอีกด้วย แต่ละยูนิตเริ่มต้นที่ 31 ตารางเมตร มีทั้งหมด 4 type 1-3 ห้องนอน และโซนของคอนโดมิเนียม มีเพียง 222 ยูนิตเท่านั้น มาพร้อมกับ Home Automation และ Smart Mirror กระจกอัจฉริยะช่วยให้คุณได้connect กับ network ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เทียบเท่ากับสมาร์ทโฟน 1 เครื่องเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มี facility สุดหรูสระว่ายน้ำระบบเกลือ เห็นวิว MRT แยกติวานนท์ Kids Room และ Active Fitness เดินทางสะดวกสบาย ใกล้ห้างสรรพสินค้า สถานพยาบาล ร้านอาหาร และอื่น ๆ เริ่มต้น 3.19 ล้านบาทที่ The Cuvée แยกติวานนท์